รีวิว หม่าล่าฮอตพอตกันค่ะทุก ฟองเต้าหู้ม้วนเส้นอะไรไม่รู้ เส้นหนึบ อันนี้ยิบย่อย อันนี้อะไรวะ นี้อะไรก็ไม่รู้ ผัก ไปเลย เลยค่ะนะ หืม ร้อน หืม หืม น้ำจิ้มอร่อยมาก หืม อืม หืม มันฝรั่ง หืม